ต้องเป็นผมอยู่แล้ว ต้องยืดเพลง
อะไรวะ
ตัวไม่ชนะ
สวัสดีครับ
ผมนุครับ
ผมจำครับ
ผมเซฟครับ
ผมเบสครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่กับ Mint Magazine Volume หกนะครับ ในคอลัมน์ Mint Debut ครับผม พวกเราก็คือวงดนตรีจากซีรีส์นะครับ
แล้ววันนี้นะครับ Mint Magazine เนี่ยมีภารกิจมาให้เรา เรียกว่าภารกิจ Mint Sing A Song
อืม
เป็นยังไงนะ ต้องไปดูครับไปฮะ
งั้นเดี๋ยวให้พวกเราแบ่งทีมกันสี่คน จะแบ่งกันยังไงดีให้ตัดสินใจ
ก็
เดี๋ยวแบ่งตามสีเสื้อเลยแล้วกัน
ได้ครับ
ตามนั้นฮะ
จัดไปนะฮะ
ขอชื่อทีมหน่อย
Black and White อ่ะ
โอเคง่ายๆเลย Black and White
Colorful
เออ
ทั้งสองทีมคิดว่าใครจะชนะเกมนี้
ต้องเป็นผมอยู่แล้ว
ก็มันก็แน่นอน
เรื่องดนตรีผมเรียนมาอยู่แล้ว
เอาเลยถ้ามั่นใจก็ไป
เราเราไม่พูดเยอะพี่เราไม่พูดเยอะ
แพ้ก็เสมอตัว
แย่แล้วดิ
สามสองหนึ่ง
โอ้ มิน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 
ต้องยืดเพลงข้ามไปก่อน
ข้ามข้ามข้ามโอ้เออยังไงวะ
มันคือไงวะพี่
มิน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 
เป็นมือกลองจริงปะเนี่ยมือกลองจริงปะเนี่ย
ในห้องซ้อมมาแล้วอ่ะ
เป็นมือกลองจริงปะเนี่ย
มิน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 
อ๋อ สายตาหลอกกันไม่ได้
เออถูกต้องมิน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 
หมดเวลาค่ะ
หนึ่ง
ชิวโอ้ชิวถ้าทำได้แค่นี้ชิว
อย่าพูดไปนะจริงไหม
ผมไม่ได้เลย
ตกลงเพลงแรกเพลงอะไร
เพื่อนสนิทครับ
ผมจำชื่อเพลงไม่ได้จริงคือแบบเป็นคนจำชื่อเพลง
เมื่อกี้เมื่อกี้
คุณหูใช่ไหม
แบบนึกเนื้อเพลงไม่ออกเลย
เออยากเมื่อกี้ฟังแบบ
ทีม Black and White คิดว่าจะชนะไหม
ไม่พูดเยอะดีกว่าไม่พูดเยอะดีกว่า
แค่สองคนก็ชนะแล้วแหละ
อันนี้ผมลองเขียน
จะถึงสองหรือเปล่า
มิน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 
เออเพื่อนเล่น
เพื่อนเล่น
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออไปอีกอันเดียวเบสอย่าช้าเบสอย่าช้าเบส
น้องมวยวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
มิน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 
เออจะเอาคนนี้ ซี เอฟ เท่าไหร่อะไรวะอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะเจ้าความรักเอ้ย
อะไรนะ
เจ้าความรัก
เออ
เจ้าความรัก
แหมไม่ได้ได้ไง
เพลงมึงไม่ใช่เหรอมิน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 
ฝนตกไหม
เออไป
เก่งวะโอ้โห ไอ้จำไม่น่ารู้จักไป
มิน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 
สองรัก
เออ
โอเคหมดเวลา
โอ้โห
ได้ไปกี่ข้อ
มินมินเอาอะไรให้พวกผมเล่น
เอาจริงสี่เราก็ไม่ควรอวดนะ
มันง่าย
ใครแล้วตูอยากจะแก้มือไหม
ให้คนแก้ตัวหน่อยได้แค่หนึ่ง
เนี่ยจบเร็วแก้ตัวไม่ชนะ ลองดู ข้าม
เปิดมาสวย
มินมิน
อะไรอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
มิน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 
ภาวนา
ประเด็นคือเบสรู้ได้ไง
มินมินมิน
ไอ้เหี้ยได้
มิน
ว่ายำตอนแรกเลย
มิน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 
ไปก่อน
อะไร
มิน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 
หมดเวลา
โอเคเราจบแล้วแบบนี้ ก็วงก็ควรมีนักร้องนำ
รู้สึกยังไงบ้างที่เขาแบบว่าเพื่อนให้โอกาสแก้ตัวแล้ว
มันก็อย่างที่คิดไว้แล้ว
อยากจะให้ทีมผู้ชนะเนี่ยคิดบทลงโทษให้กับทีมที่แพ้ ให้ทำอะไรดี
เอ่อปั่นจิ้งหรีดนะพี่
แล้วก็ act กันนะก็แบบ pose สักท่าหนึ่งหลังจากปั่นจิ้งหรีดเสร็จ
สิบห้าสิบห้าที
อ้วกทำไง
สิบห้าหรือยี่สิบที
อ้วก
สิบห้า
ให้ให้เลือกให้เลือกให้เลือกสิบห้าหรือยี่สิบ
สิบห้าหรือยี่สิบที
มีให้เลือก ถ้าถ้าใจก็ตอบยี่สิบแหละสิบห้า
โอเค
อ่าสิบห้าสิบห้า
สิบห้าทีครับ หนึ่งสองสาม
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว เบสอย่าช้าเบสอย่าช้า
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากวงดนตรีของพวกเรานะครับใน Mint Debut ใน Mint Magazine Volume หกนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์ที่กำลังจะ on ในเร็วๆนี้ด้วยครับก็ผลงานยังไม่มีออกมาแต่ว่าขอฝาก ไอ จี ของพวกเราไว้ด้านล่างนี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ